ขึ้นไป
Run.
สามานี่แล้วสา
ไม่กล้าขึ้นนะคะสุพรรษา
พูดไปครับไปดูช่วยพ่อจิน้อยนึง
สามาแล้วสา
อ่ะสุพรรษาไปไหนคะ ไปไหนคะ อ่ะ พี่ฟิล์มจะพาน้องไปไหนคะวันนี้
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่อง Family เสียไทยนะคะ วันนี้จะพาสวนสาไปฝึกขึ้นรถค่ะ
อ๋อไปฝึกขึ้นรถ สุพรรษาฝึกขึ้นรถนะลูกจะได้ไปเที่ยว
พร้อมหรือยัง พร้อมยังพร้อมยัง
รู้ไหมลูก จะได้ไปเที่ยวนะ
ให้น้องกิน ผลไม้หน่อย
เสียงแล้ว
วันนี้สวยก่อนวันนี้สวย
เสียง
เดี๋ยวจะเพิ่งให้กิน
กินแล้ว
ทำไมไม่ให้น้องหวัดดีก่อน มาทางนี้มาทางนี้ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาฝึกสุพรรษาขึ้นรถนะครับผม กล้วยมานี่ น้องติดคนนะครับติดพี่ฟิล์มจน ทำอะไรไม่เป็นแล้วครับนี่ นี่ สวัสดีคุกเข่าก่อนนะสวย สวัสดีค่ะก่อน เอากินกับพี่ฟิล์มอีก เดี๋ยวเอาไว้หลอกล่อเวลาขึ้นรถด้วยลูก
ไปกันเลยไหม
ไปเที่ยวนะคนเก่งนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าน้องจะขึ้นหรือเปล่านะครับ
ไปเลย
ลุ้นกัน เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นรถ10 ล้อเลยนะครับผม ไปทางนู้นลูกเอาไปทางนู้น ไปแล้วครับวิ่งตามพี่สาวเข้าไปแล้ว
ตามไม่ทันเลย
เดี๋ยวรอพ่อตอนนั้นลูกให้กินกล้วยก่อนคนเก่ง เขาไม่รู้นะครับว่าจะพาเขาไปไหน
ต้องฝึกขึ้นรถนะคะจะได้เก่งๆจะได้ไปเที่ยว
เดี๋ยวไปเที่ยวนะลูกนะสุพรรษานะ เดี๋ยวคุณพ่อต้องเซฟด้วยนะครับ
น้องฟิล์มขึ้นไปข้างบนเลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่ก็คือแท่น ที่เรา ให้น้องขึ้นนะครับผม
ไม่สูงเท่าไหร่นะคะนี่
หนูเอาไว้เลาะ บนรถลูก น้องฟิล์มค่อยๆเดินมาหาพ่อลูกมา ไปเที่ยวนะ มาเร็ว ไปเที่ยวไปเที่ยว เขากลัวพี่ฟิล์มขึ้นรถ หนีเขานะครับ โอ้ยจะไหวไหมเนาะวันนี้เนาะ จะยอมไหมเนี่ย
แค่จะขึ้นนี่ก็หวงพี่ฟิล์มแล้วไม่ให้พี่ฟิล์มมาใกล้รถเลยนะคะ สงสัยวันนี้จะได้มายืนชมเฉยๆแน่เลย
เอาพันขามา มา ค่อยๆฝึกนะครับ เราให้ พี่ฟิล์มมาทางนี้ก่อนลูก ใจเย็นนะ เดี๋ยวมาลูกมา มา ขึ้นไป
ขึ้นมาแล้ว นี่
นี่
กล้วยมาแล้ว
เหยียบนี่
สา
นี่
สาอยู่นี่แล้วสา
ไม่กล้าขึ้นนะคะสุพรรษา
ค่อยๆไปครับค่อยๆไป
จิตช่วยพ่อจิต
สามาแล้วสา
มาลูกมา
มา
จะได้ไปเที่ยวไหม
ขึ้นมาแล้วสา
วิ่งวุ่นเลยนะคะสรุปสงสัยจะไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วนี่
สา
มานี่มา
มาเร็ว
ไม่กล้าขึ้นนะคะสรุปพรรษาไม่กล้าขึ้น
เหยียบตรงนี้ไงลูกเนี่ยเหยียบแล้ว
มากินกล้วยแล้ว
ทำไมไม่กล้าขึ้นนอเป็นยังไง มาลูกมา มานี่
กันไม่ว่าคนนี้
ไปอีกแล้วนะคะหนู วิ่งวนหาพี่ฟิล์มใหญ่เลยนะคะ
มาทางนี้เร็ว
มาทางนี้อีกแล้ว
กันดาว
มาขึ้นไปขึ้นไปก้าวเข้าไป ขึ้นไป
มาซอไอ้เปรี้ยอิงโลเนี่ยมาซอ
นี่ มากินกล้วยแล้วมากิน
ไปอีกแล้ว
โอ้น้องไม่กล้าขึ้นนะครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราลองเอาล้อออกก่อนนะครับผมเป็นยังไงครับ เดี๋ยวลูกใจเย็นลูกโอเค
โอ้ยต้นไม้แม่
มองอะไรมองต้นไม้
มองต้นไม้ค่ะเนาะโอ้
โอ้ เอากินอยู่ตรงนี้เลย มาขึ้นเร็วมา
ใจมันเลย
มาสา
ตามมาลูกมา
สากินกล้วยแล้วสา
ขึ้นไป
กล้วยไป
เอาแต่กล้วย
ขึ้นได้แล้วเมื่อกี้นี่ มาคนเก่งไหม
พึ่งเวลามันไม่ขึ้น หลังไป
ขึ้นมา
กล้วย
<laughs>
เมื่อ
เอาลูกมาเก่งมา มา มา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 
พี่ถอยหลังไปถอยหลัง
เอ
ถอยหลังไป
เออเฮาเฮาเฮา
ไม่ต้องใส่หรอกลูกไม่ต้องใส่แค่ฝึกขึ้นฝึกลงเฉยๆ
ต้องใส่ลองขึ้นเฉย เออเฮาเฮาเฮา เฮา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 
โอ้
เออเฮา
สุพรรษาเก่งมากเลยนะคะขึ้นได้แล้วนะคะ
เออเฮา
ขึ้นรถได้แล้ว
เอาอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแหละเออเอาเออตบตบเออจำจีตบตบเออ เออโอ้เก่งจังเลยครับ
เก่ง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  เก่งมากเก่งมาก
นั่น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 เออเอา
เอาซะเฮา
ว้าเหงื่อแตกเลย เอาพี่ป้อนลูก
นึกว่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว
เออจำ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  เออเก่ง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  เก่ง โอ้พ่อพ่อแม่แม่ครับ
ลุ้นมากครับ
โอ้โหครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ทีนี้สุพรรษาจะได้ไปเที่ยวบ่อยแล้วทีนี้ขึ้นรถเก่งแล้ว
เดี๋ยวจะได้พ่อจะพาขึ้นรถไปหาพี่ฟิล์มไงอยู่บ้านไง พี่ฟิล์มก็ไม่ต้องมาหาหนูบ่อยไงเวลาไปโรงเรียนพ่อเวลาคิดถึงพ่อก็จะพาไปหาไงเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เออ
เออ
เก่ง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 
น่ารักจัง
เก่ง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  เออเก่งเก่งเก่ง เออเดี๋ยวเอาอีกรอบไหม เอาอีกรอบไหม
เอารอบเดียวพอ
กล้าขึ้นจะกล้าลงไหม
เออเก่ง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 
เก่งมากสา
กินกับพี่ฟิล์มเด้อกับพี่ฟิล์มครับ เออกินกับป๊าป๊าเสียงก่อน เสียง เก่งจริงเลย เราต้องฝึกไปเรื่อยนะครับผม ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวโอ้จะแพนด้ากระโดดขึ้นก่อนเพื่อนเลยเมื่อกี้ เราต้องเอา
แพนด้าไปไหนไปด้วยเหมือนกันนะคะแพนด้า
ไม่เราต้องหาดินมาเสริมอีก เนาะ เพราะว่ามัน
สักรถหนึ่งอีกสักรถหนึ่ง
หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว เก่งจังเลยจำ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 
ให้อยู่บนรถนานๆอย่างนั้นแหละ
เออจำจำ
จะได้ชินจะได้คุ้น
เอา จำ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  เออจำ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  หมดแล้วลูกหมดแล้ว เออคุณพ่อยุนกว่าใครเลย
จะกล้าลงไหมล่ะทีนี้
ลง
จีบเอากล้วยมาอีกสักหน่อยสิลูก
นี่เรามีคาแล้ว
อะไรไหม
กล้วย
เอาไปหมดแล้ว
อันนี้แหละ เออ จำในรถเลยเออนี่รถนี่ นี่แหละสิบล้อนี่จำ พอยัง เนาะเพราะว่า ฝนก็ตกลินๆแล้วเดี๋ยวเราฝึกรอบหน้าอีกเอาเราปิดคลิปตรงนี้เลยอ่ะ ครับผม น้องฟิล์ม มาน้องฟิล์มมา
อืม
เอา น้องฟิล์มข้างหน้าเลย <laughs> เดี๋ยวเราต้องหาวิธีการลงก่อนนะครับว่าจะลงวิธีไหนต้องให้น้องฟิล์มลงก่อนหรือลงหลังเนี่ย
ต้องให้น้องฟิล์มลงก่อน
น้องฟิล์มลงก่อนเนาะ ฟิล์มมาปิดคลิปนี้ลูก
จะลงแล้วนี่
เอายืนนี้เอา
อ๋อ
ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง Family SRITHAPTHAI ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพ่อลงก่อนพ่อลงก่อนทีหลังค่อยลงมาทีหลัง ลงมาลงมาถอยหลังถอยหลัง